คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดของสำนักฟันธงแล้วก็ของสำนักลุงโชคดีมาฝากท่านผู้ชมนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับสำนักของลุงโชคดีครับ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ลุงโชคดีให้เลขเด่น หก รอง สอง แล้วก็ชุด สอง ตัวมาทั้งหมดทั้งมวล หก ชุดครับ ได้แก่ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า หก หนึ่ง หก สาม หก แปด ครับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับกลับหน้ากลับหลังยิ่งดีนะครับลุงโชคดีมาแคบมากครับมาแค่หกชุดเท่านั้นนะครับสำนักลุงโชคดีก็ถือว่าเป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับตลอดปี หกสาม ที่ผ่านมาก็ให้โชคให้ชัยกับท่านผู้ชมที่ติดตามมาแล้วนะครับเราไปตามงวด สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ กันได้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เราไปดูครับสำนักต่อมาเป็นสำนักฟันธงครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ สำนักฟันธงให้เลขวิ่งเจ็ดโดดๆเด่นๆครับท่านผู้ชม แล้วก็ชุดสามตัวให้มาทั้งหมดทั้งมวลแปดชุดได้แก่ หกศูนย์เจ็ด หกสามเจ็ด หกสี่เจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด สามหกเจ็ด แปดสี่สอง แปดสี่สาม หกเจ็ดเก้า ครับแล้วชุดสองตัว ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด แปดสี่ หกเจ็ด เจ็ดสอง สี่สาม เจ็ดแปด สามหก ระวังเบิ้ลหาม หกเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด สองเจ็ดสอง เจ็ดสอง ครับท่านผู้ชมครับชุดสองตัวท่านผู้ชมก็ขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับเพราะว่าสำนักฟันธงให้เลขวิ่งเจ็ดมาครับบนล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับไว้เป็นข้อมูลไปเทียบกับสำนักอื่นดูนะครับเลขตัวไหนชนกันชุดไหนชนกันก็จัดกันได้เลยนะครับงั้นก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยต้อนรับปี สองห้าหกสี่ ทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ